พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่น เป็นศิลปะนะ พระพุทธรูปเอาอะไรล่ะเป็นพุทธศิลป์ ศิลป์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เป็นศิลปะแห่งการดับทุกข์ วิธีดับทุกข์ หินสลักพวก พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกศิลปะของคนธรรมดา ศิลปะแห่งความดับทุกข์ ผิดนะ พระศิวลีอย่างเงี้ยจะมีโชคมีลาภอย่างเงี้ย ใช่อ่ะ ท่านทานขนาดไหนมหาแห่งการทานเลยนั่นน่ะพระศิวลี ท่านสร้างเหตุมาดีท่านมีลาภมีก็สมบัติของท่านสร้างไว้อ่ะ ศาสนาพุทธท่านสอนเรื่องกรรมนะเรื่องการกระทำ นะไม่มีใครมาดลบันดาลไหนมึงดีมึงชั่วหรอก ไม่ที่มีเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ที่ไหนหรอก <coughs> นะที่จะมาทำร้ายมึงได้ ไม่แต่มึงละทำร้ายตัวเอง ไม่ใช่สี <laughs> ไม่ใช่สี อืม นะต้อมหลวงตาก็พยายามพูดดีแล้วนะเนี่ย <laughs> ระมัดระวังมากแล้วล่ะ <laughs> โอ้นี่ขนาดเกรงใจนะเนี่ยกูเกรงใจคนมากเลยเนาะ ต้อม <laughs> นะ นะจำไว้นะ ความคิดนี่แหละทำร้ายเรา ไม่มีสิ่งอื่นหรอก นะ มารภายนอกอะทำอะไรเราไม่ได้หรอกมีแต่มารภายในนี่แหละ ฮะมันก็หลอกลวงเราได้ความคิด ฮะตติโลโกคำพูดของพระพุทธเจ้าย่อมเป็นเอกตาเป็นหนึ่งไม่มีสองย่อมเป็นสัจธรรม ฮะดีแล้วตรงแล้ว ฮะ เราอย่าไปเชื่อง่ายอย่าไปหูเบาอย่าไปใจเบา ฮะ นะใส่ผ้าเหลืองเข้ามามานั่งเทศก็จะเชื่อไปหมดอ่ะ ฮะ หัวร้อนๆใส่ผ้าเหลืองเนี่ยบางทีก็หลอกเก่งนะ สำคัญมากเลยนะ ทำไมชาวพุทธเราหูเบาใจเบาไปเชื่อคนง่ายอย่างนี้ ใจไม่หนักเลย นะ หอบฟางอยู่ทุกวันนี้ ฮะ ออกมาข้าวไม่มีสักเม็ดวิ่งโน่นวิ่งนี่อยู่เห็นไหม ทำไมไม่ฝึกตนเองล่ะพระพุทธเจ้าน่ะ พระพุทธเจ้าก็สอนอานาปานสติเห็นไหม กรรมฐานสี่สิบห้าสิบที่ไหนอ่ะท่านไม่เคยพูดหรอก ฮะเพราะตรัสรู้เลยอานาปานสติ วิหารธรรมที่พระพุทธเจ้าอยู่นะคืออะไรอ่ะตถาคตอยู่ด้วยวิหารธรรมก็คืออานาปานสติวิหาระวิหารหมายถึงที่อยู่ ของพระอริยเจ้า นั่นไงก็สอนไปเถอะ พระเจ้าไม่สอนเนี่ยพระธรรมมันเสียเวลา นะเนี่ย ฮะโอ้เนี่ย ลมยาวลมสั้นเนี่ยเห็นไหม ฝึกหัดสิฮะ คิด มันเราไปกินหมดแหละถ้าไม่อยู่ในลม ฮะ ถ้ากลับมาอยู่ในลมความคิดมันก็หายไปผุดขึ้นก็หายไปเกิดดับเกิดดับเห็นไหม ถ้าเราหนีออกจากลมเมื่อไหร่เราก็ไปอยู่ในโลกแห่งความคิดเห็นไหม มันคิดเนี่ยมันก็ผุดขึ้นผุดขึ้นเนี่ย ทุกข์นะแต่มันเป็นเหตุของทุกข์ มันเป็นเหตุของการเกิด นะเกิดที่นี่นะจิตนี่เกิด นะ วันหนึ่งเนี่ยมันกี่ภพกี่ชาติล่ะดูสิ แต่ละวันน่ะ ถ้ามันทุกข์น่ะมันก็เอาแล้วนั่นเห็นไหม เป็นนรกแล้วน่ะ นะเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่มันเพลิดเพลินสุขนั่นนั่นนั่นน่ะเป็น สวรรค์แล้วน่ะเป็นสุขแล้ว เห็นไหม เห็นไหมภพชาติมันเป็นอย่างเงี้ย มา